วิดีทัศน์การซ้อมรับปริญญาบัตรที่บัณฑิตทุกท่านจะได้ชมต่อไปนี้ ประกอบด้วยขั้นตอนต่างๆ ในพิธีประสาทปริญญาบัตรดังนี้ หนึ่ง การเข้าประจำที่นั่งในห้องพิธี สอง การแสดงความเคารพประธานในพิธี ซึ่งจะแบ่งเป็นการแสดงความเคารพเมื่อประธานเข้าสู่ห้องพิธี และเมื่อประธานออกจากห้องพิธี สาม การเดินไปตั้งแถวเพื่อรอขึ้นเวที สี่ การเข้ารับปริญญาบัตร ห้า การเดินกลับที่นั่งหลังรับปริญญาบัตร หก การกล่าวคำปฏิญญา บัณฑิตจะเดินแถวเรียงหนึ่งจากห้องรายงานตัวมายังหอประชุม เพื่อเข้าสู่ห้องพิธี จากนั้นจะเดินไปนั่งประจำที่ ซึ่งจัดตามลำดับรายชื่อผู้เข้ารับปริญญาบัตร โดยแบ่งเป็นแถวทางด้านซ้ายและด้านขวา เมื่อบัณฑิตทุกท่านนั่งประจำที่ในห้องพิธีเรียบร้อยแล้ว ทางด้านนอกของหอประชุมจะมีขบวนต้อนรับประธานประกอบด้วย กรรมการสภามหาวิทยาลัย อธิการบดี คณบดี ผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณาจารย์ การจัดขบวนพิธีเข้าสู่หอประชุมประกอบด้วย ริ้วขบวนธง ผู้เชิญคทามหาวิทยาลัย ประธานในพิธี กรรมการสภามหาวิทยาลัย อธิการบดี คณบดี ผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณาจารย์ เมื่อเพลงดังขึ้น ขบวนพิธีจะเริ่มเดินเข้าสู่ห้องพิธี ให้บัณฑิตยืนขึ้น และหันไปยังประธานเพื่อแสดงความเคารพ เมื่อประธานเดินขึ้นสู่เวที ให้บัณฑิตทุกท่านหันไปยังเวที และยืนอยู่ในอาการสงบ ขณะประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ทำความเคารพธงชาติ และทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ เมื่อประธานนั่งประจำที่เรียบร้อยแล้ว ให้บัณฑิตทุกท่านนั่งลง จากนั้นอธิการบดีกล่าวรายงานการดำเนินการของมหาวิทยาลัย จนถึงคำว่า ในปีการศึกษานี้ ให้บัณฑิตแถวแรก ทั้งแถวด้านซ้ายและแถวด้านขวา ยืนขึ้นพร้อมกัน ถอดหมวกด้วยมือซ้าย แล้ววางไว้บนเก้าอี้ แล้วเดินไปตั้งแถวเพื่อรอขึ้นเวที การเดินไปตั้งแถวให้บัณฑิตทางด้านซ้ายของเวทีเดินออกจากแถวทางด้านซ้ายมือ แล้วไปตั้งแถวอยู่ด้านข้างเวที สำหรับบัณฑิตที่อยู่ทางด้านขวาของเวทีให้เดินออกจากแถวทางด้านซ้ายและเดินอ้อมไปด้านหลัง แถวที่นั่งสุดท้ายของบัณฑิตเพื่อไปต่อแถว เมื่ออธิการบดีกล่าวรายงานจนถึงคำว่าบัดนี้ ให้บัณฑิตคนแรกเดินนำแถวไปหยุดยืนตรงตำแหน่งที่หนึ่งและคนต่อไปเดินตาม เมื่ออธิการบดีจบการรายงาน คณบดีจะออกมาขานชื่อบัณฑิต เพื่อเข้ารับปริญญาบัตร เมื่อคณบดีกล่าวถึงคำว่าดังรายนามต่อไปนี้ ให้บัณฑิตที่ยืนอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งเดินนำแถวต่อไปยังตำแหน่งที่สองแล้วหยุดยืน เมื่อคณบดีขานชื่อให้บัณฑิตที่ยืนอยู่ตำแหน่งที่สองทำความเคารพ ถ้าเป็นบัณฑิตชายให้ยืนเท้าชิดแล้วโค้งคำนับ ถ้าเป็นบัณฑิตหญิงให้ยืนเท้าชิดและไหว้ หลังจากทำความเคารพแล้วให้เดินไปยังตำแหน่งที่สามเพื่อรับปริญญาบัตร หลังจากนั้นให้บัณฑิตที่รับปริญญาบัตรจากประธานเรียบร้อยแล้ว ถอยหลังเฉียงประมาณสี่สิบห้าองศา แล้วหยุดยืนตรงตำแหน่งที่สี่ ในขณะเดียวกันคณบดีจะขานชื่อบัณฑิตที่อยู่ตำแหน่งที่สอง เข้ารับปริญญาบัตรที่ตำแหน่งที่สาม เมื่อบัณฑิตที่รับปริญญาบัตรจากประธานก้าวถอยหลัง ให้บัณฑิตที่ยืนอยู่ตำแหน่งที่สี่หมุนตัวไปด้านขวาแล้วเดินลงจากเวทีเพื่อกลับเข้านั่งประจำที่ด้วยอาการสำรวม ในการกลับเข้านั่งประจำที่ถ้าเป็นบัณฑิตที่อยู่แถวทางด้านซ้ายของเวที ให้เดินอ้อมไปด้านหลังแถวที่นั่งสุดท้ายของบัณฑิต เพื่อกลับเข้าที่นั่ง สำหรับบัณฑิตที่นั่งทางด้านขวาของเวที ให้เดินไปยังแถวที่นั่งแล้วเข้านั่งประจำที่ ก่อนที่บัณฑิตจะนั่งลงต้องสวมหมวกโดยให้ผู้หมวกห้อยอยู่ทางด้านซ้าย เมื่อบัณฑิตคนสุดท้ายของคณะสุดท้ายเข้านั่งประจำที่ คณบดีจะกล่าวเชิญรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการขานชื่อมหาบัณฑิต และบัณฑิตผู้ได้คะแนนสูงสุดของแต่ละคณะวิชาเข้ารับเกียรติบัตร หลังจากนั้นผู้แทนบัณฑิตจะเดินไปหน้าเวทีเพื่อกล่าวนำคำปฏิญญา ให้บัณฑิตทุกท่านยืนขึ้นโดยใช้มือขวาถือปริญญาบัตรแนบอก ในขณะที่ผู้แทนบัณฑิตกล่าวนำคำปฏิญญา ให้บัณฑิตทุกท่านกล่าวตาม หลังจากกล่าวคำปฏิญญาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประธานจะกล่าวให้โอวาท ขณะที่ประธานกล่าวให้โอวาท บัณฑิตทุกท่านจะต้องยืนอยู่ในอาการสงบ โดยถือปริญญาบัตรแนบอก ต่อจากนั้น อธิการบดีจะกล่าวนำการย้ายผู้หมวก ให้บัณฑิตทุกท่านย้ายผู้หมวกจากด้านซ้ายไปด้านขวา ด้วยมือซ้าย หลังจากนั้น ผู้เชิญคทามหาวิทยาลัย ประธานในพิธี กรรมการสภามหาวิทยาลัย อธิการบดี คณบดี ผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณาจารย์ เดินลงจากเวที ให้บัณฑิตที่ยืนอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาของเวที หันไปยังประธาน เพื่อแสดงความเคารพ